หมาหลุดค่ะ
ฮะ
แล้วหลุดไปถนนใหญ่ด้วย
โอ้โฮอันตราย
วุ่นวายเลยทำไงอะพอไฟเขียวอะหมามันจะโดนรถทับไหมอะคะ
แม่งแสบจริง วิ่งไม่สนรถเลย วิ่งจากในตลาดคลองเตยออกมา วิ่งออกมาจากตลาดเลย หมาผมเอาหมาลุงเขา มาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนมานี่ มานี่แล้ว มานี่ ไปไหนมานี่ จำมา ไปไหนวะ เร็วเร็วดักไว้ดักด้านหน้าไว้เลย จับดิ จับดิโอ้โห
วุ่นวายเลย
โอ
โอ้โหแล้วแยกใหญ่ด้วยนะ
อะคุณผู้ช้ม ใช่เป็นหมาพันธุ์เล็กนะ
ฮะ
ครับ
ทีนี้หมาของคุณลุงอ่ะหลุดมาจากตลาดใช่ไหมอุ้ย
วิ่งไม่สนรถเลย
โอ้ยเกือบไป
กลัวรถจะทับ เนี่ยมันไฟเขียวแล้วอะค่ะคนขับเองก็เท้าจิกแล้วตอนนี้
วิ่งจากในตลาดคลองเตยออกมา
เออ
ตอนที่ไล่ต้อนน่ะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมไปตรงไอ้ตรงใต้กระบะแดงน่ะ
ครับอันนี้
เนี่ยจังหวะเนี้ยเหมือนจะจับได้แต่ด้วยความที่มันก็เล็กไงมันก็จะไวใช่
มุดเลย
เออ
มุดใต้กระบะพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ดักอยู่ทางนึงเอามันก็ไปอีกอะค่ะแล้วถามว่าท้ายที่สุดมันเป็นยังไงอะคนไปคอมเมนต์ถามกันจับได้นะพี่วินเนี่ยช่วยกันจับเอาไว้ได้ค่ะโอ้แต่กว่าจะจับได้แฮกเลยเหนื่อยเลยนะคะ
อืม